เจริญธรรมสำนึกดีในช่วงเช้าค่ะ แฟนรายการ วิปัสสนาข่าวที่ วันนี้ที่ศรีษะอโศกค่ะ ก็ยังอยู่บ้านทำงานที่บ้านกันเหมือนเดิมค่ะ วิถีแบบกำมัญญาที่ศรีษะอโศกก็เช่นกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็อยู่บ้านแล้วก็ยังทำงานยังสร้างอาหาร ซึ่งเป็นปัจจัยสี่เช่นเคย วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แปลงเห็ดค่ะ ที่หลวงพ่อ พันเมืองหลวงพ่อพันเมืองได้ทำไว้ประมาณ 4-5 แปลงค่ะ แต่ว่า แปลงน้อยแต่ว่าผลผลิตนี้เยอะมากเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ว่าที่แปลงเห็ดนี้เป็นอย่างไรมากอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ชุมชนศรีสะอโศกนะคะ ผู้ที่มีอายุ 60 ปีได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะคะโควิด -19 เนี่ยเกือบ 100% เลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ก็แจ้งข่าวให้ได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องพาไปเก็บเห็ดแล้วแหละ เพราะว่าเห็ดตอนนี้บานมากเลยค่ะอ้าวตามมาเลยค่ะ นมัสการค่ะหลวงตาทำยังไงเนาะคือปลูกเห็ดฟางได้งามแท้เล่าให้แฟนรายการวิปัสสนาข่าวฟังหน่อยค่ะ
อ่า โอ้มันวิธีของมันน่ะเป็นกระอานะเขาให้ขี้งัว16กระสอบ มาเฮ็ดแปดแปลงเอาสี่แปลงนี่
โอ้
แล้วก็ขี้เห็ด แล้วก็ ไอ้เปลือกมัน
ค่ะ
เท่านี้แหละสามอย่างนี่ก็มาคลุกกับน้ำ
อื
เหยียบให้เข้ากันคือเฮาผสมปูนนะ
ม ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นก็ โรยเสื้อ
อ๋อ
โรยเสื้อสามคืนเขาก็ กินเฮ็ดเฮือนให้มันนี่แหละนี่ แล้วก็10 มื้อก็มาเก็บนี่มือที่10
โอ้มือที่10พอดีเลยปะคะ
เอ อ
หลวงตาดูแลพิเศษเลยบอกเอาไว้ข้างกุฏิเลยบ่คะ
แม่นมันอยู่นี่เฮาเคยเฮ็ดนะ
ค่ะ
เคยเฮ็ดกับหลานตั้งแต่มันเรียนไว้หน้าพรรษาเนี่ยเฮาต้องเฮ็ดในฮ่มจังซี่ เพราะว่าบ่ได้กินเฮาได้กินเฮาเคยเฮ็ดแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
อืม
ค่ะขอบพระคุณค่ะหลวงตาได้ทราบเทคนิคแล้วค่ะ
อ่า เจริญธรรมทุก
นี้ คุณยายของก็มาเก็บเห็ดด้วยนะคะวันนี้จะเก็บเห็ดไปทำอะไรนะคะ
จะเอาไปแกงอ่อมแล้วก็ ทำป่น
ทำป่น
จ้ะ
ได้ยินว่าลงทะเบียนฉีดวัคซีนแล้วกับ ผู้ที่อายุ60 ปีขึ้นไปแม่ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะลงแล้ว
ทำไมลงล่ะแม่
ย่านตายเหรอเนาะ
ย่านตายนะ
<laughs> อายุ86แล้วก็ยังย่านตายอยู่
โอ้แสดงว่าแม่ติดตามข่าวอยู่ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
โอเคแสดงว่าลงทะเบียนเตรียมฉีดเรียบร้อยละ
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วโอเค
<laughs>
นะคะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า
นะคะก็ถือว่าเป็นคุณยายนะคะในชุมชนของเราเรียกได้ว่าลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้ที่อายุ60 ปีขึ้นไปนะคะค่อนข้างที่จะ เกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะคะการลงทะเบียนในครั้งนี้เนื่องจากว่ามีลูกหลานนะคะลงทะเบียนให้นะคะเราจะไปฉีดกันวันที่ 7 มิถุนายนนะคะในช่วง 13 นาฬิกานะคะก็คือช่วงบ่ายโมงนั่นเองที่เราจองคิวในการลงทะเบียนไว้ก็จะมี ผู้สูงอายุในชุมชนเราที่จะไป รับวัคซีนนี้อยู่ประมาณ 22 ท่านแล้วนะคะตอนนี้ผู้ที่จะ ไปฉีดวัคซีนที่บวรศรีษะอโศกนะคะเห็ดงามๆเช้านี้นำมาฝากกันนะคะ เป็นยังไงพี่อะ ทีมงานเก็บเห็ดเรา ไหวไหมคนเดียว
วันนี้เห็นแล้วโอ้โหรู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจครับ
โอ้
ไม่เหมือนกับตอนที่ไปเก็บฝั่งนู้นมันแปลงเยอะมาก
ทำน้อยอันนี้ทำน้อย
อันนี้คือ4แปลงแต่ว่าแปลงเดียวนี่โอ้โหกะละมังเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ
โอ้
อันนั้นนี่คือ10แปลงเก็บได้ประมาณ2กิโล
อืม
อันนี้แปลงเดียวประมาณ20กิโลนะครับ
เกิดจากอะไรอ่ะพี่อะ
มันก็น่าจะเป็นเหมือนหลวงตาว่าเมื่อกี้เนาะเกิดจากธาตุอาหารของมันก็จะมีขี้วัวมีลำมีขี้มันนั่นแหละยิ่งใส่เยอะมันก็ยิ่งออกเยอะนะครับ
ค่ะ อืม เอาใจใส่เนาะ
แล้วก็ดอกมันใหญ่หลวงตาก็อยู่ใกล้ด้วยไม่ต้องขี่รถไฟฟ้าไปไกล อยู่กุฏิตรงนี้เองมารดน้ำแป๊บเดียว
<laughs> ดูแลใกล้ๆช่วงโควิดนี้ดำเนินชีวิตยังไงคะพี่อา
ใช่ครับ เราก็อยู่อย่างไม่ประมาทนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิต ในการช่วยเหลือกันไปนะครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ในชุมชนเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปคุกคีกับใครอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็อยู่แบบไม่ประมาทดีที่สุดแล้วก็ นี่เราก็ปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละครับ
ค่ะ
ทำสวน
อืม
ไว้กินเองแล้วก็แบ่งปันนะครับ
เมื่อวานนี้ได้ยินว่าไปแบ่งปันอะไรนะ
เมื่อวานพอดีผู้ใหญ่บ้านปลูกฟักไว้นะครับแล้วก็เก็บผลผลิตได้ประมาณ 3-4 ตันนะครับ
โอ้
ผมก็เลยขออนุญาตแบ่งปันประมาณ1 ตันนะครับไปแบ่งให้กับโรงพยาบาล
โอ้ อืม
เมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลศรีรัตนะ นะครับขุนหาญแล้วก็โรงพยาบาลกันทรลักษ์นะครับ
ค่ะ โอ้
3 ที่นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากแต่ละที่ได้รับไปแล้ว
ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ พยาบาลคุณหมอทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านเลยที่เสียสละเวลานะครับเพราะว่าเห็นแล้วเนี่ย ทุกคนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะเพราะว่าต้องดูแลคนป่วยอย่างใกล้ชิด ยิ่งตอนนี้โรงพยาบาลขุนหาญกับโรงพยาบาลกันทรลักษ์เนี่ย
อืม
มีอัตราผู้ป่วยที่เฝ้าระวังนะครับผู้ป่วยเฝ้าระวังเนี่ยเยอะแล้วก็ ผู้ป่วยทางประวัติอื่นๆก็เยอะด้วยเป็นไข้อะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
คุณหมอก็ต้องอยู่โรงพยาบาลตลอด ดังนั้นอาหารการกินเนี่ย ถือว่าสำคัญนะครับเราก็เลยไปช่วย แบ่งปันตัวนี้เพราะว่าเรามีเยอะ คุณหมอก็ดีใจนะครับ เราก็ อิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือนะครับ ที่ได้แบ่งปันในเมื่อวานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อา
ครับขอบคุณครับ